นักเรียนกลับมาพบกับวิชาภาษาไทยในสัปดาห์ที่สองกันนะคะ ถือว่าเป็นคาบเรียนที่หนึ่งนะคะอ่ะทีนี้ นักเรียนมาดูว่าคาบเรียนที่หนึ่งนั้นเราเรียนอะไรนะคะ อ่าก็จะเป็นลักษณะของ นะคะ พยัญชนะไทย นะคะ โอ้โหตัวใหญ่นิดนึงค่ะเดี๋ยวแป๊บนึงแป๊บนึง อ่านะคะอักษรไทยอักษรไทยแบ่งเป็นอะไรบ้างนะคะอักษรไทยแบ่งเป็นอะไรบ้างก็จะเป็นนะคะพยัญชนะไทยนะคะมีทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวด้วยกันนะคะแล้วก็ พยัญชนะไทยทั้งสี่สิบสี่ตัวนี้ก็จะแบ่งเป็นอักษรสูงอักษรกลางและอักษรต่ำค่ะ และก็แยกเป็นสระนะคะสระก็จะเป็นรูปสระและก็เสียงสระ นะคะแล้วก็เป็นรูปของวรรณยุกต์ไม่ว่าจะเป็นรูปวรรณยุกต์กับเสียงวรรณยุกต์นะคะ แล้วก็จะมีตัวเลขไทยนะคะตั้งแต่เลขศูนย์ถึงเลขเก้าถือว่าเป็นตัวเลขไทย นะคะนักเรียนดูลักษณะการเขียนเลขไทยนะ เราเรียนภาษาไทยแล้วก็ควรควรที่จะเขียนเลขเป็นเลขไทยด้วย อ่ะต่อไปค่ะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมดนะคะ มีทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวด้วยกันนะคะมีทั้งหมดสี่สิบสี่ตัวด้วยกันเราจะแบ่งเป็นทั้งหมดนะคะเริ่มต้นตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกนะคะตรงนี้ให้นักเรียนเขียนข้อมูลตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยค่ะ อ่ะและครูอยากจะพูดถึงความสำคัญนะคะของการประดิษฐ์อักษรไทยตั้งแต่สมัยพ่อขุนรามคำแหงนะคะเราต้องระลึกถึงพระคุณของท่านเพราะว่าเรามีหลักศิลาจารึกนะคะและท่านก็แกะรูปตัวอักษรเป็นเอกลักษณ์ของชาติไทยนะคะแต่ถ้าเราสังเกตจะมีอยู่สองตัวซึ่งปัจจุบันนี้ไม่ค่อยใช้แล้วนะคะนั่นก็คือขอขวดและคอคน นะคะสองตัวนี้ เราไม่ค่อยจะเห็นแล้วนะคะหรือพูดง่ายๆก็คืออาจจะเลิกใช้ไปแล้ว ทำไมถึงมีอยู่นะคะนั่นก็เป็นเพราะว่าเราต้องระลึกถึงพระคุณของพ่อขุนรามคำแหงค่ะเพราะท่านได้อุตส่าห์ประดิษฐ์อักษรไทยให้เราได้ใช้จนถึงปัจจุบันนี้นะคะเหตุผลที่ไม่ใช้เพราะขอขวดนะคะจะออกเสียงคล้ายกับขอไข่นะคะเพราะฉะนั้นใช้ขอไข่เพราะว่าเป็นที่นิยมมากกว่าสำหรับคอคนนะคะมีเสียงคล้ายกับคอควาย และคอควายก็เป็นที่นิยมมากกว่านะคะซึ่งทำให้ปัจจุบันนี้ทั้งขอขวดและคอคนไม่ค่อยเห็นใช้แล้วนะคะ แต่ก็ไม่เป็นไรค่ะเราถือว่าเราก็ต้องท่องพยัญชนะไทยให้ครบทั้งสี่สิบสี่ตัวนะคะบอกเหตุผลแล้วว่าทำไมเราถึงไม่คัดออกนะคะ เพราะระลึกถึงพระคุณของผู้ที่ประดิษฐ์อักษรไทยนั่นก็คือพ่อขุนรามคำแหงนั่นเอง นะคะให้นักเรียนจดบันทึกตั้งแต่กอไก่ถึงฮอนกฮูกเลยนะคะค่อยๆเขียนเขียนให้สวย ตัวพยัญชนะตรงกันนะคะ ในสมุดนักเรียนอาจจะอุ้ยไม่พออ่ะช่องไม่พอ นักเรียนก็เว้นช่องไฟกะระยะให้มันพอดีพองาม แต่ขออย่างเดียวเขียนให้ตรงกันค่ะ อ่า เขียนอย่างเดียวไม่พอนะคะ นักเรียนบางคนลืมไปแล้ว ท่องกอไก่ถึงฮอนกฮูกไม่ถูกทำไงอะนะคะ เมื่อนักเรียนเขียนเสร็จท่องเลยค่ะ นะ จะได้ทำให้เราจำได้นะคะ พอในคาบเรียนต่อไปครูให้กลับมาท่องนักเรียนจะท่องได้ เพราะเราจะต้องแบ่งหมู่อักษรทั้งหมดเป็นสามหมู่ด้วยกันนะคะ ฝากอีกนิดนึง อย่าเพิ่งเหนื่อยนะ อีกนิดเดียวเท่านั้น อ่ะ นั่นก็คือนะคะ บันทึกข้อมูลตรงนี้ลงไปนะคะ พยัญชนะไทยมีทั้งหมด สี่สิบสี่ ตัวแบ่งออกไปตามระดับเสียงได้ทั้งหมด สาม พวกด้วยกันนะคะ เราเรียกว่าอักษรสามหมู่หรือไตรยางนั่นเองนะคะ เดี๋ยวพอในคาบเรียนที่สองนะคะ คุณครูจะขึ้นไตรยางในตัวที่หนึ่งเลยนะคะ นั่นก็คืออักษรสูงนะคะ เดี๋ยวเราจะมาเจอกันในคาบเรียนที่สองนะคะ สำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ